สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์โพสต์ TikTok กันนะครับผมโดยเว็บ KMM-TH นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับการเพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับผมให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อนามสกุลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะฮะเพื่อนๆจะปลอมจะ make ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับและเมื่อเพื่อนๆสมัครเสร็จแล้วนะครับผมเราก็กลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นคำสั่งต่างๆนะครับก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินขอ refund นะครับอื่นๆก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ มาด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับเปลี่ยนค่าเงินปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินตรงนี้นะครับผมสำหรับยอดเงินด้านนี้ที่เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็จะไม่มีกันนะฮะ แต่เราว่ามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผมโดยทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับช่องทางแรกก็จะเป็น QR code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยต่อมาจะเป็นแอปธนาคารแนบสลีปนะครับชูเพลย์อังเปา wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกับเว็บไซต์กันได้นะครับส่วนด้านขวามือนะครับจะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนะครับเป็นตารางอยู่ด้านนี้เลย และสำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงินพอ QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับผม แล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม มาเลือกที่ TikTok ด้านบนนะครับผมมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มแชร์นะครับ มาด้านล่างบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับผมก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับที่แตกต่างกันไปนะฮะเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับ มาด้านล่างช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์นะครับของโพสต์บน TikTok ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับมาวางในช่องลิงก์นี้ได้เลยนะฮะส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดแชร์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะฮะ ก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่10นะครับสูงสุดอยู่ที่1,000 ล้านเลยนะครับ แต่เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโพสต์ TikTok นะครับในตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดแชร์อยู่ที่12ยอดแชร์นะครับผม แกเพื่อนๆเข้ามา copy link post นะครับนำมาวางที่ช่องลิงก์ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100แล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับเพื่อนๆ100แชร์เนี่ยยังไม่ถึงบาทเลยนะครับถูกมากๆเลยนะครับ แล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะแต่หากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆก็มาคลิกตรงนี้นะครับคลิกที่นี่ได้เลยนะฮะออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับผม สถานะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับตรงนี้ส่วนทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะที่เราได้กรอกกันไป หรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็โชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับและหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่หรือหน้าแรกนะครับผมจะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับคลิกเข้ามาจะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็หากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะฮะ เพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับและหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนทางด้านซ้ายมือนะครับผมมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ 5% นะฮะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเมื่อเรากดออเดอร์เสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดแชร์อยู่ที่12แชร์นะครับผมเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆจาก12แชร์นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น238แชร์แล้วนะครับเพื่อนๆโอ้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับเกินมาเป็น100ยอดเลยนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับผมก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองครับผมก็ใจดีชอบแถมให้ลูกค้ากันอยู่ตลอดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่รวดเร็วมากเลยนะครับเพื่อนๆราคาก็ถูกนะครับแต่มีของแถมมาเต็มเลยนะครับผมก็เป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะครับและในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KMM-TH ไปด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ก็ลองเข้ามาใช้งานลองมาสมัครกันก่อนได้นะครับผม ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ